ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดมอบถุงยังชีพช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมที่อำเภอจังหาร171ครัวเรือน398คน วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายพีรพล บูรณโชติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมด้วยนายสิทธิลักษณ์ เหล่าเราวัฒนกุลผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดนำคณะผู้บริหารและพนักงานลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมอบถุงยังชีพช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านดินแดงตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารและที่บ้านดินดำตำบลดินดำอำเภอจังหารรวมผู้เดือดร้อน171ครัวเรือนจำนวน398คน เนื้อที่นา177ไร่และส่วนอื่นๆพร้อมด้วยสื่อมวลชนร้อยเอ็ด นายพีรพล บูรณโชติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าวว่าด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดได้เล็งเห็นในสภาวะปัจจุบันที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและประชาชนในพื้นที่อำเภอจังหารที่ติดพนังลำน้ำชีได้รับความเดือดร้อนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนจึงได้นำถุงยังชีพมามอบให้2จุดคือจุดที่1เวลา 13 นาฬิกาที่วัดบ้านดินแดงตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเดือดร้อนถูกน้ำท่วม72ครัวเรือน142คนเนื้อที่นา77ไร่โรงปั้นอิฐ14แห่งเดือดร้อนถุงยังชีพน้ำดื่มและยาสามัญรักษาโรคเท้าเปื่อยและขณะนี้ลำน้ำชีเริ่มกัดเซาะผนังกั้นน้ำและคงจะไหลเข้าท่วมหมู่บ้านแน่ จุดที่2เวลา 14:30 น.ที่บริเวณศาลาประชาคมบ้านดินดำตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดที่เดือดร้อนถูกน้ำท่วม99ครัวเรือน256คนโรงเรียน1แห่งวัด2แห่ง เนื้อที่นาจำนวน100ไร่สัตว์เลี้ยง25ตัวที่เดือดร้อนคือไม่มีวัตถุดิบในการปรุงอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคและอาหารสัตว์ โดยที่ลำน้ำชีน้ำท่วมเอ่อสูงขึ้นเรื่อยๆคาดว่าคงจะสร้างความเสียหายแก่หมู่บ้านที่นาอย่างมากแน่นอนนายพีรพลกล่าวเพิ่มเติมว่าขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนระวังในการใช้ไฟฟ้าจะรั่วลงมาอย่าให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเปียกน้ำหากเปียกน้ำไม่ควรแตะอุปกรณ์ไฟฟ้าเลื่อนปลั๊กไฟฟ้าให้สูงขึ้นและยกมิเตอร์ขึ้นสูงกว่าระดับน้ำท่วมถึง หากมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เราส่งมาดูแลช่วยเหลือได้ หวังว่าทุกท่านจะพบกับความสุขที่เรามอบให้ในครั้งนี้ สุดท้ายนายพีรพลได้นำคณะนำถุงยังชีพลงเรือท้องแบนไปมอบให้แก่ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมที่ครัวเรือนอีกด้วย
นายพีรพล ภูวโชติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราได้เดินทางมาช่วยเหลือห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลดินดำนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือเรารู้จักกันในนาม PEA นอกจากเรามีภาระหน้าที่ในเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วนะครับอีกภารกิจหนึ่งซึ่งเราก็มีความห่วงใยช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงภาวะน้ำท่วมแล้วก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของการใช้ไฟแล้วก็มาแสดงถึงการใช้ไฟแนะนำการใช้ไฟอย่างปลอดภัยในภาวะน้ำท่วมอีกอย่างหนึ่งเราก็ห่วงใยในเรื่องของการใช้ชีวิตซึ่งภาวะน้ำท่วมก็คงไม่ได้เป็นใช้ชีวิตในภาวะที่เป็นปกติสุขแล้วก็มาห่วงใยก็โดยการมอบถุงยังชีพเพื่อให้ พี่น้องชาว ตำบลดินดำได้ใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับถึงอาจจะมีมูลค่าที่ไม่มากแต่มันก็เป็นมูลค่าที่ดีต่อใจก็หวังว่า พี่น้องตำบล เทศบาลตำบลดินดำจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นจากการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามามอบถุงยังชีพให้ในครั้งนี้ครับ
ครับตอนนี้น้ำท่วมขังหลายสัปดาห์แล้วครับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ามีคำแนะนำให้ชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ก็ในอันดับแรกนะครับก็การใช้ไฟก็ต้องระมัดระวังถ้าตัวเปียกชื้นแฉะแล้วก็เป็นอย่าไปแตะอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าปลั๊กที่มันอยู่ต่ำนะครับก็ต้องเลื่อนขึ้นให้สูงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถทำได้ก็สามารถติดต่อการไฟฟ้าในพื้นที่ให้เราไปช่วยดำเนินการได้ครับเพื่อให้พ้นจากระดับน้ำ ครับ